ก็สวัสดีชาวสันดานเกียนนะครับ วันนี้เสกิวก็จะมา ลงดัน หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็นั่งรอตั้งนานนะครับ ก็ไม่มีใครออนนะฮะ มีเพื่อนๆออน เขาก็ลงดันคนเดียวกันนะครับ ประชดครับ ประชดกิวครับ ประชดวิในกิวนะครับ คงไม่ต้องบอกว่าใครครับ ไม่ค่อยจะออน บอกว่าวันนี้ไปเมานะฮะ นี่ก็เงียบหายไปเลย ไอเราก็นั่งรอตั้งแต่ตอนนี้ก็ เกือบเกือบตอนนี้สี่ทุ่มแล้วฮะ สี่ทุ่มแล้วครับ โอเคเดี๋ยวก็จะลงนะฮะ ลงคนเดียวเลยนะครับ ลงคนเดียวเลยรอบนี้ประชดนะฮะ <laughs> โอเคล้อเล่นนะครับ ไม่มีอะไรก็จะลงให้ดูว่าเสเบตเล่นเบสยังไงนะฮะ โอเค เอาเลิกกันเลย ก็ไม่มีอะไรครับ เราเราเราจะเล่นไปบ่นไปนะครับ อ่ามีอาการแหลกเล็กน้อยนะฮะ ไม่ทราบว่าห้องข้างโหลดหนังโป๊อยู่หรือเปล่า นะฮะ ครับไม่แรงครับเบสก็ใส่ของพื้นๆนะแอมเจ็ด เบสตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไร ครับดูครับตีธรรมดาเบาๆครับเนี่ย นะฮะเดี๋ยวจะ ตัดเป็นช็อตเป็นช็อตไปเลยนะครับ ว่าถึงบอสถึงบอสถึงบอสไปเลยแล้วจะให้รู้ว่า เล่นยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวหวดมอนพวกนี้ก่อน นะครับโอเค โอเคครับ เดี๋ยวตัดไป ด่านต่อไปแล้วครับนะฮะ อ่ามาต่อแล้วครับ ก็มาถึงบอสตัวแรกนะฮะ ก็บ่นกันเลยเกินว่าทำไมไม่ใช้แบทสามแบทสามนะครับแบทสามเบสมันไม่แรงนะครับ ต้องใช้แบทสองนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ สังเกต damage ที่ขึ้นมานะครับ มันต่างจากแบทสามเห็นเห็นเลยนะครับ ครับต้องเข้าใจบ้างครับ เล่นเบสมันเหนื่อยครับ เล่นเบสมันเหนื่อย มันเมื่อยตะตุ่มมันเมื่อยนิ้วนะฮะ ก็ต้องเห็นใจกันนะครับ อย่าบ่นให้มาก <laughs> ครับอ่าโอเคครับรอตัวแรกผ่านแบบฉลุยนะครับ ไม่มีอะไร สบายสบายนะครับ ค่อยๆข่วนไปอย่าเลือดมันก็หมดเองนะครับ อาจจะมีข่วนกระตุกได้บ้าง เพราะว่าคอมผมไม่ค่อยแรงนะฮะ อ่า ตอนถ่ายนี่ก็เครื่องก็กระตุกกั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 กเลยนะครับโอ้โห นี่อะไรครับรอบนี้เราเล่นไปบ่นไปครับบ่นคนในกิวด้วยนะฮะ อ่าหัวกงหัวกิวก็ไม่ค่อยจะออนนะฮะ เออใช้เบสครับเฝ้ากิวฮะเฝ้าในเช้าลงดัน ตกเย็นก็ไม่ออนนะฮะ นานๆก็เข้ามาออนทีนะมาหกเวกหกวายแล้วก็ไปนะฮะ ส่วนลุงก็ไม่ค่อยจะเข้ามานะฮะ ทำให้อัญเชิญนี่ก็ไม่เข้ามาเลยอ่ะร้อยลุงเนี่ย อ่าใครไลน์มาผมไม่สนใจครับ ไม่สนใจ <laughs> เป็นเด็กเป็นเด็กไลน์มาเราไม่สนใจนะฮะ เราจะลงดันกันครับ ตอนนี้เราจะลงดันอย่างเดียว นะ แป๊บเดียวไม่ตายนะครับ มันจะอืดไปไหนฮะ นะอ้าว ไม่เป็นไรกูคอมโบก็ได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค อ่าตัวแรกตายแล้วนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะลงคนเดียวอ่ะอาจจะมีช้าบ้างธรรมดา นะฮะของก็ไม่ค่อยจะแรงกับเขานะฮะ มี เอ็ม เจ็ด ทั้งตัว ร้อยเจ็ด เอ็ม เจ็ด เฉยๆนะครับตัวนี้ใส่ไว้ อ่ะกดเพจไม่ได้แล้วไอสัตว์ โอเคครับไม่เป็นไรกดได้แล้วโอเคเดี๋ยวตัดไปบอสตัวต่อไปเลยนะครับ อ่ามาถึงบอสตัวต่อไปครับตัวนี้ อ่าเราจะ หวดมันเล่นกันนะฮะ สังเกตว่าเบสสังเกตว่าเสจะแปลงแบทสองบ่อยเพราะว่าใช้แบทสองค่อนข้างจะแรง กว่านะฮะ อาจจะมีกระตุกบ้างครับเพราะว่าเน็ตค่อนข้างจะแหลกวันนี้ ก็พยายามข่วนให้ได้จังหวะที่สุด อ่านกมากวนตีนนะครับ <laughs> ถ้านกจะเข้ามาในระยะที่เสกำลังข่วนเนี่ยมันจะทำให้ ตัวละครมันเปลี่ยนเป้าหมายไปข่วน monster ข้างๆแทนนะฮะมันเลยจะเป็นปัญหาในช่วงนี้นิดนึง นะครับ สังเกตได้ว่านะฮะเพราะว่าแบทสองของเบสเนี่ย จะตีแค่จุดกลุ่มเดียวนะฮะ monster แค่ตัวเดียวนะฮะ อ่าในมาแล้วนะครับร้อยสิบ แล้วก็ buff ซะนะฮะดูครับ add damage สามพัน เถื่อนมากครับ นี่นะแป๊บเดียวเลือดลด ลงไปนะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างดีของเบสเลยนะครับ buff add damage เนี่ยฮะ ช่วยได้ว่าเออเราขี้เกียจเล่นอย่างเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวก็ตายแล้ว โอเคโดนใส่หน่อยชวบ อ่ามิดแดกนะครับท่านี้ไม่ค่อยจะโดน <laughs> นะครับผม โอเคแบนหมด อ่าแบนหมดพอดีบอสตายพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปเลยอ่ามาถึงบอสตัวต่อไปนะครับบอสไฟนะครับ จะหวดมันแบบเจ็บปวดรวดร้าวนะครับวันนี้ ดูนะดู นะฮะก็มิดแดกมันเลยนะฮะ โอเค เราจะกดยาด้วยนะครับ รวยครับได้กดยา <laughs> เปล่าแล้วครับเดี๋ยวมันจะช้าไปเราต้องกดยาให้ การข่วนของเราแรงขึ้น อ่าเนี่ยเน็ตไม่แหลกนะครับถ้าเน็ตไม่แหลกเนี่ยจะข่วนแบบนี้นะครับคือจะข่วนจะข่วนค่อนข้างจะเร็ว ไม่มีกระตุกนะฮะเลือดก็จะไหลเป็นน้ำอย่างเงี้ยอย่างกับโปรฟาสนะฮะ <laughs> คล้ายๆกัน ถามว่าทำไมเสไม่ใช้นะฮะไม่ต้องถามครับเสไม่ใช้ตัวที่สอง นะฮะ เราเราเวลาลงดันเรามีแบบมีแผนตลอดเวลาครับเราคิดแผนไปตลอดว่า เราต้องแผนไปว่าตรงนี้เราต้องทำอะไรทำอะไรทำอะไรนะฮะมันถึงเรียกมืออาชีพนะฮะ ลงเป็นลงเป็นอาชีพครับลงดัน โอเคนะฮะเดี๋ยวก็ตายครับตัวที่สอง ไอ้สามสิ <laughs> เล่นมากเมินเงี้ย นะฮะ โอเคใกล้ตายแล้ว อ่าฮะเริ่มแหลกนะครับเริ่มแหลก แสดงว่าห้องข้างโหลดหนังโป๊นะฮะ เอาสมัยเสกก็จะไปขอดูด้วยนะฮะ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันตัวต่อไปเลย โอเคมาตัวต่อไปนะครับ ร่างสองของบอสไฟนะฮะ เราต้องค่อนข้างเอามันลงเลยแล้วนะครับเพราะลูกน้องมันเยอะมาก เราค่อยเอามันต้องรีบเอามันลงนะฮะเพราะว่าลูกน้องมันเยอะ จะประสบปัญหาในการข่วนได้ นะฮะ นะครับการข่วนอ่าหัวทิ่มครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่าไม่ทำบัฟนี่ช่วยช่วยไม่ให้ โดนตีนะครับ อ่าลูกน้องมาแล้วครับลูกน้องมีไฟโผล่มานะครับ เราต้องรีบเคลียร์บอสก่อนนะครับก่อนที่ลูกไฟมันจะเยอะกว่านี้ เราก็จะเคลียร์มันไม่ได้นะครับ โอเค อ่า ตายแล้วใกล้หมดแล้ว นะฮะ นะฮะพอมีลูกน้องมันจะทำให้เราข่วนยากขึ้นนะฮะ อ่า ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องมียืนจุดยืนใหม่ เราต้องหาจุดยืนของตัวเองนะฮะรู้สึกว่าแวดเดียวจะไม่ตายนะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับเราแปลงของล่าวสองนะฮะ เตรียมหัวเลยครับ ใช้หัวแบบพอเพียงครับบวกห้าครับที่สี่สิบฮะมันไม่จำเป็นต้องแพงครับ เราเน้นคุณภาพครับ นะมันก็เท่ากันนะฮะมันก็เท่ากับหัวราคาสูงนะฮะ อ่าโอเคนะครับก็มาถึงบอส ตัวต่อไปนะครับ เสข้ามตัวนกมานะครับเพราะว่า ขี้เกียจครับง่ายๆครับขี้เกียจ ผ่าลงมันนานครับเลยไม่อยากเอาครับปล่อยให้มันเจริญเติบโตบ้าง ฆ่ามันทุกวันทุกวันทุกวันไม่เบื่อบ้างไงฮะนะฮะ ก็เอาตัวนี้แทนเลยนะครับ อ่า นะฮะ เอาตรงนี้แทนนะตรงนี้จะแสบหน่อยตรงที่ว่ามันดูด พลังเราได้นะครับดูด เอช พี นะครับคือเกจของเรานี่เองเนี่ยได้ คือไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไม เกจเซเบตเยอะนะฮะไม่ใช่ครับเพราะว่า ลงในช่วงที่มี Nation War พอดีนะฮะคือถ้าเกจหมดกูก็ออกเกมไปเติมใหม่นะฮะไปเติม Nation War นะครับ ไปเติม Nation War ครับ ไม่มีปัญญาซื้อเกจเหลืองๆเหมือนเขานะฮะมันแพงนะฮะไม่คุ้มด้วย นะฮะ ห้าสิบขวดร้อยกว่า เอ็ม อย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ เติม Nation War ดีกว่าครับ กำไรเห็นเห็น นะฮะนะแม่งดูด เอช พี กูอีกครับไม่รู้มันจะดูดไปทำไมนะฮะ พอ เอช พี มันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรเลย นะครับ เอาขวดกันไปเรื่อยๆนะครับจนความพอใจหรือความ อุตสาหะเราจะหมดไปนะฮะ ก็ตายนะครับค่อยๆขวนไป เดี๋ยวเล่นไปบ่นไปนะฮะ ตอนนี้เล่นไปเล่นมาหิวข้าวครับ เฉยเขาจะมีกินข้าวแล้วหน่อย ก็เลยมาลงดันให้ดูก่อน อ่าเอาเอาล่าสองแม่งเลยครับ หมันไส้ครับ โอเคครับนะฮะ อ่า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  เมื่อไหร่มันจะตายครับ โอเคครับตายแล้วครับโอ้มันจะตายครับอ่ะไปตัวไปกันเลยอ่าก็มาบอสตัวต่อไปนะครับไอตัวอ้วนนะฮะ เป็นบอสที่ แม่งไม่มีความคุ้มฮะ drop ของก็เหี้ยถึกก็ถึก นะฮะ พอๆกับไอ้ดันร้อยยี่สิบฮะไอตัวเล็กไอตัวบอสตัวนี้แหละฮะ drop ของเหี้ยมากถึกก็ด้วยเลือดเยอะอีกต่างหากนะฮะ แต่มันไม่ได้เกินความสามารถเสเบตนะฮะที่จะข่วนมันลงไปนอนกับพื้นได้ มันต้องขวดใส่นมมันนะฮะมันจะได้ไม่กระเด็นไปไหน มันไม่ต้องเสียเวลาเรา นะฮะ อ่ายาหมดกดยาหน่อยนะฮะโอเค ยาขวดละ สิบขวดห้าล้านครับยาแอมสี่ครับไม่มีอะไรใส่ขวดไปเล่นๆอย่างนั้นแหละครับมันแรงมันน้อยนึงก็ยังดีนะ น้อยเดียวก็เอาครับ นะฮะก็ ขวดไปเรื่อยขวดไปเรื่อย มันจะตายไหมครับวันนี้ เมื่อยแล้วครับเริ่มเมื่อยครับเริ่มเมื่อย <laughs> ครึ่ง ขวนตลอดเกือบครึ่งชั่วโมงฮะ <laughs> เริ่มเมื่อยเหมือนกันครับ ไม่ตายนะครับไม่เป็นไรครับเรารวยครับ โอเคเลยครับ อ่า จะหวนไปครับจนกว่ามันจะคว่ำลงไปข้างนึงนะฮะ สังเกตได้ว่าพอเวลาเราแปลงสองอแล้วใส่หัวสี่สิบนะฮะ คีจะต่างกับตอนใส่หัวเลทแปดเลยนะฮะเพราะมันจะแรงขึ้นมากนะฮะ โอเคตายแล้วหนึ่งตัวนะครับว่าโอเคครับ มาบอสตัวต่อไปครับนางเงือกครับ นางเงือกน้อยบินไปบินมานะครับ อ่า ไม่โดนนะครับมิดแดกตลอดครับท่านี้ ควรให้เร็วให้ตายเร็วที่สุดนะครับเพราะว่านางเงือกจะค่อนข้างจะตีแรงเมื่ออยู่ในน้ำนะฮะ นะฮะผมก็ต้องคอยดูระวังนะฮะ คอยดูว่า มันจะหวดผมเมื่อไหร่นะฮะ เน็ตจะแหลกไปไหนครับ <laughs> ให้กูลงดันก่อนได้ไหมแล้วค่อยโหลดนะฮะ <laughs> โอเค ดีขึ้นครับ ครับมันจะระเบิดพลังบอมใส่ผมนะครับ กดยาดีกว่าครับเดี๋ยวแม่งจะหวดผมตาย อ่าช่วยได้เยอะแล้วครับอ่ายาอีเวนต์เอ้ย ฮะยาหลบเจ็ดพันพูดผิด <laughs> นะ อ่าต้องการน้ำนะครับข้าต้องการน้ำฮ่าฮ่าฮ่านะฮะต้องการน้ำนะครับมันก็หายไปโน่นนะครับ โดดเสียบมันนะครับต้มเสร็จ มันก็จะระเบิดบอมใส่ผมนะฮะทีนี้ ผมก็จะตายอย่างอนาถนะฮะ <laughs> แล้วนะฮะต้องใส่ต้องแปลงสองอนะครับตัวนี้ อ่ะกดรับมิดไว้นะครับกันมัน การมัน นะฮะ อะไรอีกแล้วโอ้ <laughs> เยอะแยะไปหมดอะไรกันไม่รู้ <laughs> นะฮะ อ่าโอเค ได้ โอเคนะครับ ว่าตัวต่อไปอ่าเราก็มาบอสตัวต่อไปนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะ บอลเยอะเราต้องใช้แบตสามนะครับ ในการขวดบอสออกนะ มาตกสัตว์นะครับ นะ ครับ มีวิธีการกดทายครบเนี่ยฮะ คือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองครั้งแล้วครับแล้วก็สามหนึ่งสองครั้งแล้วก็สามทำอย่างนี้วนไปสักสี่รอบนะฮะ ดูนะครับ โอเคนะครับดูครับ ครับท่ามันจะครบเห็นไหมครับ ลูกสีน้ำเงินจะครบนะฮะ นะครับ นี่ต่อไปคือเป็นท่าใหม่นะครับที่เพิ่งอัพแพทมานะครับ นะฮะเป็นท่าใหม่ เราฆ่าไอ้เชี่ยเนี่ยนะฮะ <laughs> ค่อนข้างจะอึดเหมือนกันแหลกด้วยนะฮะตอนนี้ค่อนข้างจะแหลก ปกติไม่ค่อยจะแหลกเท่าไหร่ฮะ เหนื่อยครับลงคนเดียว ไม่ต้องห่วง เหนื่อย ร้อยสามสิบลงคนเดียวเหนื่อยมาก อ๋อผมรู้ครับทำไมเราตี ตีไม่ติดทีครับใส่หัวผิดอันครับโอ้โหป่านนี้มันก็ตายไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ พอมันติดทีมันก็แรงขึ้นแบบไม่มีข้อโต้แย้งนะฮะ จบดันแล้วนะครับ ต้องดูเวลาครับ เดี๋ยวเข้าไปเอาเกรดไม่ทันครับชิปหายเลยครับทีนี้ โอเคตายครับตัวนี้อ้าว อ้าวมาตัวต่อไปเลยนะครับ ไอ้สายฟ้านะครับ เราก็จะหวดมันอย่างเดิมนะครับ โอ้โหตอนนี้ใช้เวลาไปห้าสิบนาทีแล้วฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะ นะฮะโอเค หวนไปเรื่อยครับ เราต้องรีบขวนมันนะครับเพราะว่ามันจะปล่อยลูกน้องออกมาลูกน้องมันค่อนข้างจะตีหนักนะฮะตัวนี้ เราต้องรีบปล่อยเราต้องรีบฆ่ามัน ก่อนที่เจ้าสายฟ้าตัวนี้มันจะปล่อยลูกน้องออกมานะฮะ นะฮะเนี่ยคีบเบาๆนะครับหกหมื่นสองนะฮะ <laughs> เราจะดูว่าอ่ามันเริ่มจะปล่อยลูกน้องมาแล้วครับ ขี้โกงครับหนึ่งหนึ่งไม่สู้นะฮะจะเอาลูกน้องมาด้วยนะฮะไอ้บอสขี้โกงนะฮะไอ้พวกนี้ ตายแล้วครับกำลังจะตายแล้ว เอขวนจนมือหงิกแล้วครับตอนนี้ เหมือนลงดันร้อยสี่ห้าสักสามรอบเนี่ยตอนนี้ มาครับลูกน้องมันมาแล้วเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นโหมด คอมโบนะครับเพราะว่าต้องเอาลูกน้องมาด้วย โอเคตายแล้วครับโอเคไปครับว่าวัดบอสตัวต่อไป โอเคครับก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายครับบอสใหญ่ของดันร้อยสามสิบนะฮะเราจะหวดมันกันครับ แต่ว่าเราต้องโดดใส่มันครับมิดแดกครับไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ หวดมันแบบ ไร้เยื่อใยครับ หวดมันเข้าไปครับบอสใหญ่ บอสใหญ่มันจะมีท่าเด็ดอยู่ท่าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นท่าไม้ตายมันเลือดเยอะๆอาจจะตายได้นะครับพยายาม เวลาลงเป็นหลายๆคนให้ยืนแยกๆกันไว้นะครับอย่าไปยืนรวมกันอาจจะโดนท่าใหญ่มันทั้งคู่ดับทั้งคู่ก็มีมาแล้วนะฮะ เผลอโดนบ่อยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนลงร้อยสามสิบบ่อยมาก นะฮะ ลงกับเพื่อนนะครับเพื่อนก็ชวนเหลือเกินนะฮะว่า เบสร้อยสามสิบไหมร้อยสามสิบไหม มึงไม่คิดจะลงกระดานอื่นกันแล้วหรือไงครับไอ้เหี้ยกูลงได้ทุกดัน <laughs> นะฮะ โอเคใกล้ตายแล้วครับเนี่ยหมดไปครึ่งหลอดแล้ว ตามนิสัยคนเดินของนะครับจะดูว่าอะไรลงมาบ้างนะฮะเป็นนิสัย เล่นไปด้วยดูของไปด้วยนะฮะ อ่าพอเราใส่หัวเข้าไปครับดูครับเลือดมันลดต่างจากตอนใส่หัวเลทแปดเห็นเห็นเลยนะฮะ ยิ่งขี้เยอะยิ่งแรงครับเบสเนี่ย นะครับ ใกล้ตายละ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปุ่มเดียวครับจบสวยครับ ทีเดียวตายโหงเลยครับโอเคนี่ก็เป็นการลงร้อยสามสิบ นะฮะจบแบบคนเดียว แล้วก็ไปกดเอาหูแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ลงให้ดูเฉยๆเห็นป้าอายบอกว่าอยากเห็นเบส เล่นเกมว่าเล่นกันยังไงนะก็เลยอัดคลิปให้ดูซะเลยนะฮะโอเคไว้กันว่ากันใหม่นะครับชาวสันดานเกียร์ทุกท่านโอเคจบคลิปแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย